เป็นผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม สีสดๆ อันนี้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าโพแทสเซียมน่าจะสูง แล้วก็มีเนื้ออ่อนนิ่มๆ เช่น คุณสงสัยว่าผลไม้เนี่ยมีโพแทสเซียมสูงหรือเปล่า มีทริคให้ดูดังต่อไปนี้นะคะ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงจะเป็นผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม สีสดๆ อันนี้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าโพแทสเซียมน่าจะสูง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆ เช่น ทุเรียน มะยงชิด มะปราง ขนุน เป็นไงคะ เห็นภาพชัดขึ้นนะ แล้วก็มีเนื้ออ่อนนิ่มๆ เช่น มะม่วงสุก กล้วย ลูกพรุน มะขาม กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า น้อยหน่า มะละกอสุก ลำไย นี่ก็เป็นกลุ่มที่โพแทสเซียมสูงมาก คุณเองต้องรู้ค่าโพแทสเซียมของคุณก่อนนะ ถ้าโพแทสเซียมที่โรงพยาบาลคุณคุมเท่าไหร่ก็ตาม หั่นครึ่ง ค่าตรงกลางเท่าไหร่ คุณเกาะค่าตรงกลางไหม ถ้าคุณเกาะค่าตรงกลาง คุณจะอยากกินโพแทสเซียมสูงสัก1ชิ้น ก็สามารถยังกินได้แต่ไม่ได้กินปริมาณเยอะและไม่ได้กินทุกวันต่อเนื่อง อาทิตย์หนึ่งสัก 1-2 ครั้งเว้นห่างให้ร่างกายมันได้เอาออกเองได้บ้าง เพราะอย่าลืมนะคะ ไตคุณเนี่ยเสื่อมอยู่แล้ว เขาไม่สามารถเอาออกอะไรได้ ถ้าคุณยิ่งกินปริมาณเยอะก็อาจจะเอาออกไม่ได้ มันก็จะไปค้างๆอยู่ในเลือดของเรา ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นก็จะเป็นเหนื่อยหอบอ่อนเพลียใจสั่นเป็นตะคริวคลื่นไส้กล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจเต้นผิดปกติ ถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้กลับไปดูที่ค่าโพแทสเซียมก่อน ค่าโพแทสเซียมไม่ได้คุมเฉพาะในกลุ่มโรคไตนะคะ คนที่เป็นความดันและกลุ่มหัวใจโตก็คุมค่าโพแทสเซียมเหมือนกันค่ะ ลินให้เทคนิคเลยนะคะ ให้เทคนิคแบบเน้นๆเนื้อๆเพื่อให้เข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ ก่อนที่จะถามนะคะว่าผลไม้นั้นกินได้กินไม่ได้นะคะ ส่งค่าเลือดมาให้ลินดูด้วยลินก็จะช่วยบอกได้นะคะ ว่าอันนี้กินได้บ้างนะคะพี่หรือกินไม่ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับภาวะของแต่ละคนทำไมเขาถึงต้องห้ามกินผลไม้กันนักหนา เพราะมันอันตรายถึงชีวิตค่ะ